ไก่จัง สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากินข้าวกินง่ายๆเลย กินข้าวกับลาบปลาดุกจ้ะเนี่ยปลาดุกย่างเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยนะคะมีทั้งเพจและก็ YouTube นะจ๊ะเนาะมากินกันเลยค่ะมีผักแก้มมันก็มีผักรากชูนี่ไง โหระพาผักหลายได้มั้ยนี่ กวางตุ้งบักทั่วบักแตงบักเขือ บักเขือพี่น้อง ใบ อย่างว่าเนี่ยเขาเอิญพี่น้อง ใบชะพูอุ้ยบ่แม่นใบคาวตองเนี่ยกินกับลาบ ม่อนมักกินเนี่ยใบคาวตองพี่น้อง แซ่บมากินกันเลยจ้าจินกับหนึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะเนี่ย หนึ่งข้าวเหนียว เอาไว้นี่มันสิเป็นยังไงล่ะพี่น้อง เอาไว้นี่ก็ได้เนาะ นี่มากินกันเลยจ้า ลาบปลาดุก ลาบเองด้วยจ้ะนะ กินกับรากชูนี่เข้ากัน มื้อนี้กินในครัวจ้าเดี๋ยวมันจะมีเสียงอือๆเสียงรถ มีถั่วมีแตง โหระพา โหระพามันก็เข้ากันเข้ากันเลยพี่น้อง มันไกลนิดนึงแล้วจ้ะเนาะ <laughs> หิวข้าว แตงอ่อนๆเลย บักเขืออ่อนๆเลยจ้ะเนี่ย ข้าวตอง เข้ากันกับลาบ กินปะ ม้วนมากินแบบนี้ ห่างมันก็เอามาเฮ็ดตำน้ำพริก มาเลยจ้าแซ่บๆน้ำกัน ปลาดุกมันๆเลยตัวใหญ่ๆเลย นี่จ้ะ กินใส่พริกป่น โหระพาเข้ากัน นี่พี่น้อง น้องโฟน น้องโฟนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ลูกคนที่เฮ็ดงานอยู่บ้านอาซ้อมาเล่นนำเนาะจ้ะเนาะ <laughs> กินยังไม่เสร็จเลยกินกับป้าไหม กิน โอ้ย บัดนี้พี่น้อง นั่งกับป้าก็ได้ มาจ้ะพี่น้อง กินยังบ่อิ่มเลย เป็นลูกคนงานอยู่บ้านอาซ้อ ชื่อน้องไอโฟน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอาถั่วไหม ถั่ว เดี๋ยวป้ากินก่อน มาจ้ะมา กำลังแซ่บเลย ลงไปข้างล่างก่อนนะ นะ เดี๋ยวป้ากินก่อนนะ อ่ะ ไปนั่งข้างล่างก่อน เดี๋ยวกินบ่ได้พี่น้อง รอป้าก่อนนะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวป้ากินเสร็จก่อนนะ เพิ่นมาเล่นนำ <laughs> เอาข้าวเหนียวหรือเปล่า เอาข้าวเหนียวไหม ไม่เอา ชื่อน้องอะไร น้องไอโฟน น้องไอโฟน อย่าไปเล่นมา มา คลิปนี้วุ่นนิดนึง เอาข้าวเหนียวไหมคะ เออ เอาได้ไหม อร่อยไหม มาบอกป้าป้าดิ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> อร่อยไหมคะ มาตรงนี้สิ ป้าป้านานาจะได้เห็น เอาแตงหรือเปล่า แตงละ แม่ไปไหน แม่ไปไหน แม่ทำงานเหรอ ติดอาซอ ลูกแบบว่า พ่อเขาเฮ็ดงานอยู่ กับอาซอไงพี่น้อง มาตรงนี้มา มาตรงนี้ เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน ไปแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องเด็กหน่อยมาวุ่นเลยปะเนี่ย ปิดประตูดีๆ โฟน โฟน พี่น้องไปกินข้าวอิ่มบ่มื้อนี้ เสียงไอโฟนเล่นประตูพี่น้อง แซ่บ มะเขือ กรอบๆเลยจ้ะ โฟน โฟน โอ๊ย โฟนมานี่มา โฟนมานี่มา กินข้าวเหนียวไหม นี่ไง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เนี่ย มา รีบหน่อยจ้ะพี่น้อง มาดู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น้องโฟน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า <laughs> ไปแล้วค่ะ คลิปนี้วุ่นๆ นิดนึง